ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงใหญ่หน่อยนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่นะครับด้านหน้านะครับที่เราเห็นนี่ครับกำลังเพิ่งจะหว่านข้าวไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินผืนใหญ่นะครับเพื่อที่จะทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับหรือว่าจะจัดสรรที่ดินนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลขห้าศูนย์สองเจ็ดนะครับก็คือถนนที่มาจากวัดไทรใหญ่นะครับไปทางวัดต้นเชือกออกศาลายานะครับประมาณหนึ่งกิโลนะครับตรงๆไปนี่เลยนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สิบแปดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ยี่สิบสี่กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบหกกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางเดินการเดินทางของ เอฟ ซี ผมนะครับนี่ครับถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้นะนี่ครับ เนี่ยมองไปตรงๆนี่เลยนะครับที่เห็นรถวิ่งอยู่นะครับอันนั้นคือถนนเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยนะนี่ครับเดี๋ยวผมปรับมุมกล้องให้ดูนะ นี่นะครับที่รถวิ่งอยู่นะครับนะนี่ครับถ้าไปทางนี้นะครับ นะเลี้ยวไปทางนี้นะครับทางซ้ายนะครับนี่ทางนี้จะไปวัดไทรใหญ่นะครับแต่ถ้าเราไปนี่นะครับเนี่ยจะออกไปทางบางใหญ่บางบัวทองนะครับนะนี่นี่เลยนะครับเส้นนั้นเป็นถนนเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็บริเวณโดยรอบของเรานะเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรหมดนะครับนะแล้วก็ห่างจาก แปลงที่ดินเรานะครับไปประมาณสามกิโลนะครับเราจะไปถึงโครงการหมู่บ้านพฤกษาสามนะครับนะเนี่ยไปนี่เลยนะครับไปประมาณสามกิโลนะครับจะเป็นโครงการ หมู่บ้านนะครับหอพฤกษานะครับห่างจากเราก็ประมาณสามกิโลนะครับ เนี่ยเส้นด้านโน้นนะครับนะนะครับก็จะเป็นพื้นที่จัดสรรทั้งหมดเลยนะครับท่านที่จะทำจัดสรรนะครับที่ดินแปลงใหญ่ๆสวยๆนะครับ ถือว่าเหมาะเลยนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่สี่สิบแปดไร่สามงานเศษนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสองล้านห้านะครับของเราติดถนนสองด้านด้วยนะครับด้านนี้นะครับเราก็ติดถนนเช่นกันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับนะเรามีคลองนะครับเวลาเราทำบ้านจัดสรรหรือว่าจัดสรรที่ดินเหมาะเลยนะครับเรามีที่ ระบายน้ำนะครับลงสู่คลองนะครับเวลาน้ำใช้อาบใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยครับเราจะมี คลองที่จะระบายน้ำนะครับแล้วก็ติดถนนนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ ครับด้านแถบโน้นนะครับเราก็ติดถนนเช่นกันนะครับเราจะติดถนนสองด้านเลยนะครับแต่ถ้าเป็นด้านแถบโน้นนะครับที่ดินของเราจะเป็นลักษณะ เดี๋ยวผมผมวาดรูปไว้แล้วเดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี ผมดูนะครับ นี่นะครับของเราจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนะนี่ครับ ในส่วนที่ผมยืนอยู่นะครับดูตรงหัวนิ้วโป้งผมนะนี่ครับอันนี้คืออ่าที่ดินของเรานะครับ เนี่ยครับเราลึกไปประมาณเก้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับเราไปถึงตรงช่วงนู้นนะช่วงที่เราเห็นเป็นทิวไม้นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านแถบโน้นนะครับที่ติดถนนนะครับจะอยู่ที่ประมาณสิบหกเมตรนะครับด้านทางนู้นก็ทำเป็นทางเข้าก็ได้นะครับหรือออกทำเป็นเข้าทางนี้ออกทางโน้นหรือ ออกทางโน้นเข้าทางนี้ก็ได้นะครับนี่ครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ครับนี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับเริ่มเนี่ยตรงนี้นะนี่ครับ ตรงคันเนี้ย นี่เลยนะครับประมาณไม้ปักนี่นะครับนะนี่ครับ เนี่ยที่เราเห็นไม้ปักนะนี่ครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับนะ เราตรงไปนี่เลยนะครับ ของเรานะครับด้านแถบนี้นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่ประมาณแปดสิบเมตรนะครับนะนี่ครับแปดสิบนะถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ความลึกนะนี่ครับเราตรงลงไปถึงช่วงประมาณตรงบ้านคนนะครับ อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมวาดมือนะนี่ครับไปนี่ปุ๊บนะนี่ครับ นี่ครับไปนี่นะครับอยู่ที่แปดสิบนะแล้วเราก็ตรงไปนี่เลยนะครับไปถึงด้านแถบโน้นนะครับนู่นๆที่เราเห็นเป็นทิวไม้นะนี่ครับแล้วเราขยับเข้ามานี่นะนี่ครับเนี่ยจากแปดสิบแล้วก็ตรงออกไปนะครับเป็นทางออกนะครับก็อยู่ที่อ่าสิบหกเมตรนะครับด้านแถบโน้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเนี่ยผมให้ดูด้านแถบนี้นะครับ ของเราเป็นพื้นที่ที่ทำนาอยู่นะครับ ครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับถ้าลมเสียงอู้อี้อู้นะครับยังไงต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับ นี่ครับของเรามาตามนี่เลยนะครับของเรานะครับด้านแถบนี้นะนี่ครับที่หันหน้าออกไปทางถนนเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยนะครับของเราจะหันหน้าออกไปทางทิศเหนือนะนี่ครับนี่คือทิศเหนือนะครับออกทางเนี้ยนะครับเนี่ยออกจะเฉียงๆหน่อยนะครับเนี่ยเขาก็ว่าของเราเนี่ยคือจะเป็นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนี่เลยนี่ครับ ครับคลองด้านแถบนี้นะครับเขาเรียกว่า คลองแอนนะเนี่ยครับชื่อดั้งเดิมจะคนเก่าแก่เขาก็จะเรียกติดปากว่าคลองแอนคลองแอนนะนี่ครับ ของเราน้ำไฟพร้อมเลยนะครับจะติดถนนสองด้านเลยนะครับ ด้านแถบนี้นะครับก็ติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับอันนั้นก็ติดถนนน้ำไฟพร้อมเช่นกันนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินผืนใหญ่นะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ สี่สิบแปดไร่สามงานเศษด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลทวีวัฒนานะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองล้านสามนะครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็นัดผมนะครับแล้วมาชมกันนะครับถ้าชอบก็ค่อยต่อรองกันไปนะครับแต่ถ้าท่านใดที่อ่าโอเคยังไม่ชอบเราก็ผ่านนะครับดูแปลงใหม่นะครับเราไม่ต้องไปต่อเขานะครับแต่ถ้าเราชอบนะครับเราค่อยต่อรองกันนะครับ แต่ถ้าที่ดินราคาประมาณนี้นะ ใกล้ๆกับกรุงเทพนะครับ ท่านใดที่มีกำลังซื้อนะครับต้องต้องย้ำนะครับมีกำลังซื้อมากพอนะครับน่าน่าซื้อเก็บไว้ทำจัดสรร หรือว่าทำบ้านจัดสรรนะครับ นี่ครับของเรามานี้เลย ครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับนะเนี่ยครับ ถนนเนี่ยครับเป็นถนนของทางเจ้าของเขาทำเอาไว้นะครับ ทำเอาไว้กว้างอยู่ประมาณสักเกือบเกือบแปดเมตรนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยครับ ที่จริงตัวนี้รถวิ่งได้เลยนะครับเพราะว่าเรา ทำถนนไว้แล้วก็ลงหินหินคุกหินลูกรังนะครับอัดไว้อย่างดีเลยนะครับที่จริงเนี่ยคือวิ่งได้สะดวกสบายเลยนะครับถนนที่นะนี่ครับถ้าเราซื้อนะครับเรายังสามารถที่จะทำจัดสรรเห็นไหมครับเพราะว่าถนนเนี่ยนะครับ เนี่ยกว้างเลยนะครับจริงรถรถสวนก็ได้สบายนะครับตอนนี้มันมีพวกต้นไม้เล็กๆน้อยๆขึ้นนะครับแต่ถ้าเราปรับให้ดีนะนี่ครับรถรถสวนกันได้เลยนะครับเนี่ยทำไว้กว้างนะครับแล้วก็บดบดอัดดูจากหินนี่นะนี่ครับ นี่นะครับอันนี้คือหินหินลูกรังที่เราลงไว้นะครับ บดอัดไว้อย่างแน่นเลยนะครับถ้าเราทำจัดสรรนะครับอย่างที่ผมบอกนะคือ ด้านแถบนี้นะครับคือทางทิศ เหนือนะครับ เนี่ยของเราก็แบ่งล็อกแบ่งล็อกกันไปเลยครับ เนี่ยครับของเรามาตามนี่เลยนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งล็อกแบ่งอะไรได้เลยเพราะว่าถนนเนี่ยเรามีแล้วนะครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนของเราถือว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้นะครับ ทำไปจนเกือบสุดทางออกนะครับด้านแถบอีกฝั่งนึงนะเดี๋ยวผมต้องพาไปดูนะครับเดี๋ยวผมต้องต้องตัดจากตัวนี้นะครับไปไปเจอกันด้านแถบโน้นนะครับแต่ผมพาดูแนวขอบเขตตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยถนนของเราจะตรงไปนี่เลยนะครับ อันนี้ผมพาลงมาดูถนนนะครับหลักหมุดของเราจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับนี่คือพื้นพื้นนา ส่วนนี้ก็คือพื้นถนนเห็นไหมครับเนี่ย ก็ถือว่าไม่ไม่ลึกมากนะนี่ครับเนี่ยมองเห็นนี่เลยนะครับนะ นี่ครับเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ ครับนี่คือเสาเขตเรานะครับนะนี่ครับจากตัวนี้นะครับ ย้อนกลับไปนู่นนะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนะครับอยู่ที่แปดสิบเมตรนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะนี่ครับ เราก็ตรงๆไปนี่เลยนะครับ เห็นไหมนะครับนี่คือหลักหลักเขตและก็ส่วนนี้คือถนนเห็นไหมครับ กว้างนะครับกว้างเลยนะครับเพียงแค่มันมีต้นไม้ขึ้นนะครับถ้าเราปรับให้ดีๆนะถือว่าสวยเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับตัดจากตัวนี้นะครับไปเจอกันอีกฝั่งโน้นนะนี่ครับเพราะว่าของเราเนี่ยคือเป็นสภาพที่ทำนาอยู่นะครับไม่มีอะไรนะครับไปเจอกันด้านแถบโน้นนะ ครับตอนนี้ผมมาอยู่อีกด้านหนึ่งของแปลงที่ดินของเรานะครับเนี่ยครับถ้าเรามองไปตรงๆนี้นะครับอันนี้จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับที่เราติดถนนนะครับแต่ส่วนนี้ก็จะเป็นถนนของเจ้าอื่นนะนี่ครับไม่ใช่ของเรานะครับ เนี่ยของเราจะเริ่มแต่ตรงนี้นะครับเพราะว่าส่วนตรงตรงนี้นะครับนะอันนี้คือทางเจ้าของเขาอ่า เว้นไว้นะครับเนี่ยของเรามาประมาณนี้นะครับ นี่เนี่ยประมาณประมาณต้นไม้นี่นะนี่ครับเนี่ยพอประมาณต้นไม้นะ นะครับผมย้อนกลับนิดนึงส่วนด้านนี้คือทาง ถนนนะครับแต่ของเราเนี่ยคือเราจะเข้าออกอีกด้านแถบโน้นนะนี่ครับจะเป็นเหมือนกับลักษณะที่ผม วาดผังให้ดูนะครับนั่นของเรามาประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับส่วนด้านนี้นะครับเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับที่ผมอ่าอยู่นะตอนนี้ผมมาอยู่ฝั่งหนึ่งเนี่ยครับของเราคือตามชายขอบเนี้ย เนี่ยตามชายขอบนี้นะครับ แล้วก็จากนี้นะครับนะเราตรงเราตรงเข้าไปนะครับเนี่ยตรงไปเนี่ยนะครับ พอตรงปุ๊บจะขยักออกหน่อยนะครับนะ นี่นะครับเราตรงไปนี่นะครับจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ สี่เมตรนะครับนะเนี่ยครับหกสิบสี่นะครับพอหกสิบสี่ปุ๊บเราเริ่มขยักแล้วนะครับนะ เนี่ยครับถนนนะครับถนน ที่ทางเจ้าของก็ทำไว้นะครับนี่นะครับเห็นไหมเนี่ยนี่เลยเนี่ยครับเนี่ยเราบด อย่างบดอัดอย่างดีนะครับนะเนี่ยครับคือเป็นถนนที่ใช้ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้นะไม่ค่อยได้ใช้นะครับมันก็เลยจะมีพวกต้นไม้เล็กๆน้อยๆขึ้นนะครับ แต่ของเราจากด้านแถบโน้นมานะครับ นู่นนะครับนะเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะ หน้านะครับที่ผมอยู่ด้านแถบโน้นตอนนี้ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยพอมาถึงตัวนี้นะครับ เนี่ยมาถึงตรงเนี้ยนะตรงเสานี่นะครับเนี่ยพอตรงเสานี้ปึ๊บนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวละนะครับ เราเลี้ยวไปนี่นะครับส่วนตัวนี้นะครับนะทางคุณลุงขอเอาไว้เนี่ยนะครับตัวนี้ก็คือเว้นไว้นะครับ ตัวนี้คือทางคุณลุงบอกเออเก็บตรงส่วนตรงบ้านฝั่งนี้ไว้นะครับแต่ถ้าเราจะทำธุรกิจทำอะไรนะครับเราก็เข้าออกทางด้านถนนอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับถนนก็จะเข้าออกง่ายนะครับเนี่ยส่วนนี้นะครับ เนี่ยนะครับจากตัวนี้นะครับนะเนี่ยครับมาตามเนี่ยปึ๊บมานี่นะครับ เนี่ยส่วนนี้คือถนนที่ออกไปนู่นนะครับเนี่ยมานี่นะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นบ้านของทางคุณลุงนะครับนะนี่คือลุงคุณลุงขอเอาไว้นะครับ ของเราเว้นมานี่เลยนะครับ นี่ครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะนี่ครับถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยมาตามสภาพนี้เลยนะครับตรงของเราตอนนี้เพิ่งจะหว่านข้าวไปนะครับสวยด้วยนะครับภาพออกมาสวยมากเลยนะครับตัดกับท้องฟ้าเนี่ยครับมีเมฆหน่อยๆนะครับ เนี่ยครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับที่ดินแปลงใหญ่นะครับเพื่อที่จะทำโครงการ บ้านจัดสรรหรือว่าจัดสรรที่ดินนะครับเรามีถนนด้านข้างแล้วนะครับ ก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ สี่สิบแปดไร่สามงานเศษด้วยนะครับอยู่ที่ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่ครับของเรามาถึงตรงนี้ นี่นะครับนะนี่นี่ตรงนี้ ครับนี่เลยนี่ครับตรงนี้ พอตรงนี้ปุ๊บนะ นี่นะครับตอนนี้ ผมให้ดูผังที่ผมวาดนะเนี่ยครับทุกอย่างขาวสะอาดนะครับยกเว้นเล็บมือเล็บเล็บมือทีมงาน
ครับครับครับเพิ่งขึ้นจากท้องนามา
เอาเพิ่งจะขึ้นจากท้องนาครับเล็บดำไปหน่อยนะ
ครับ
เพิ่งจะอ่าไอ้เขาเรียกว่าไอ้ขุดขุดดินเพิ่งจะเสร็จนะ
ครับ
นี่นะครับนั่นเนี่ยตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ครับถนนอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยเราจะเนี่ยซื้อเสานี่เลยเนี่ยครับเสานี้นะครับ เนี่ยเสานี้นะครับ แล้วก็ไปนี่นะครับจะอยู่ที่อ่าสิบ สิบหกเมตรนะนี่ครับพอสิบหกเมตรนะครับ เนี่ยแล้วก็หมุนม้วนม้วนตัวนะผมม้วนตัว เนี่ยครับตรงไปนี่เลยนะครับเนี่ยตรงไปอยู่ที่หกสิบสองเมตรก็คือถนนนะครับส่วนนี้จะเป็นไอ้ส่วนสิบหกเมตรนะครับคือทางเข้าเรามาครับเนี่ยทางเข้าสิบหกเมตรแล้วก็มานี่เลยนะครับ เนี่ย เอฟ ซี จะได้ไม่งงนะครับพอถึงตรงนี้ เราก็จะกว้างแล้วนะครับกว้างไปตามนี้เลยนะนี่ครับ ครับพอมาถึงตรงช่วงนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยห้าสิบเมตรนะครับด้านแถบนี้นะเนี่ยครับถ้าเป็นด้านแถบนี้จะไม่ขยักนะครับแต่จากถนนที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับเราตรงมานี่เลยนะครับเนี่ยตามคันขอบตัวนี้นะครับอันนี้จะตรงตรงไปหา ถนนเลยนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้จะเป็นของเรานะครับ ของเรานะครับด้านแถบนี้นะนี่ครับจะอยู่ตัวเนี้ย นี่ครับเราเห็นเสานี่ไหมนี่ครับ เสานี่นะครับนะนี่ครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับนิดนึงนะครับ เอฟ ซี จะได้เข้าใจนะนี่ครับ เนี่ยด้านแถบโน้นตึ๊บมานี่เลยนี่ครับตรงมานี่ นี่ครับแล้วก็ตรงต่อไปนะครับจนถึงถนนนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ เนี่ยนะครับนะเนี่ยที่เห็นปักนะครับปักเรากว้างไปนู่นแล้วก็ตีไปนี่นะนี่ครับส่วนนี้ก็ตัดมานี่เลยนะครับ เนี่ยมาตามนี้นะครับ นะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ ทางเข้าของเรานะครับ เนี่ยที่มีต้นมะขามนะครับ ครับตอนนั้นผมมาเก็บงานนะครับตัวนี้รกมากเลยนะครับตอนนี้ทางคุณลุงให้ คนมาตัดทำความสะอาดนะครับได้ดูดีขึ้นนะครับได้เห็นแนวทางเข้าทางออกได้ชัดเจนขึ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับมองไป เราจะเห็นถนน เนี่ยนะครับรถวิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับปึ๊บนะ นี่ครับในเสาที่ผมปักนะครับมาตัวนี้นะครับปึ๊บไปนี่เลย นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับ จะออกไปนู่นนะครับคือถนนนะเนี่ยครับ นี่นะครับตัวนี้ทางคุณลุงนะครับปรับพื้นที่ให้ดูดีขึ้นและสะอาดขึ้นนะครับเราได้มองเห็นด้านหน้านะครับชัดเจนขึ้นนะนี่ครับเพราะแปลเนี่ยผมมาเก็บงานนะครับจะรกเลยนะครับดูไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยแต่พอ ตัดต้นไม้ออกอะไรออกนะครับดูดีนะครับนี่ครับอย่างต้นมะขามนะครับนะเนี่ยมะขามเปรี้ยวนะครับ มะขามเปรี้ยวฝักใหญ่นะครับท่านใดที่จะเก็บไว้ก็ได้นะนี่ครับ เก็บไว้นะครับเราถมทางเข้ามานะครับนะให้ขับรถผ่านลอดซุ้มต้นมะขามนะครับก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะนี่ครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับมะขามหลายต้นเลยนะนี่ครับน่าจะเป็นสิบต้นได้นะครับกว่าจะปลูกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้เวลาเยอะนะครับเราจะเก็บไว้ก็ได้หรือว่าเราจะไม่เก็บนะครับเราจะตัดออกก็ได้นะนี่ครับแต่มะขามเนี่ยถ้าเป็นคนที่เขาเชื่อเรื่องอ่า เขาเรียกว่าเรื่องงอเฮงมะขามเนี่ยก็เรียกถ้าปลูกหน้าบ้านคนเกรงขามนะเห็นไหมเนี่ยครับ นี่นะครับของเราไปนี่เลยนะครับ นี่เราเห็นเสาตัวนี้นะนี่ครับตรงนี้นะนี่ครับเสาเนี้ย เราก็ย้อนไปนี่ปุ๊บนะครับอยู่ที่สิบหกเมตรนะครับส่วนด้านนี้คือทางออกนะครับเวลาเราอาจจะต้องถม ถมบ่อนี่นะเพื่อทำเป็นทางเข้านะครับ ส่วนด้านนั้นคือถนนนะครับเดี๋ยวผมพาออกไปดูด้านถนนนะครับนะนี่ครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ถนนอีกด้านหนึ่งนะครับนะนี่ครับเมื่อกี้เนี่ยผมอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับนี่คือเสาตัวนี้นะนี่ครับ นะครับ เราก็จากนี้นะครับเราตรงไปถึงตรงช่วงนานะครับจะอยู่ที่ประมาณหกสิบสองเมตรนะครับแล้วก็จากนี้นะครับ เนี่ยเราย้อนกลับไปเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณสิบหกเมตรนะครับ นะครับถ้าเรา ถมเข้าไปนะนะครับเราถมทางเข้าไปนะครับก็จะเป็นเหมือนกับบ้านคุณลุงนะครับนะนะครับแล้วก็จากนี้นะครับ เรามาตามนี่เลยนะครับ มานี่นะครับ ส่วนนี้คือทางเข้าของเรานะครับเราจะถมเป็นทางเข้าก็ได้นะเนี่ยครับ พอเรามาถึงตัวนี้นะครับ แนวเขตเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเสาเขตเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วจากตรงนี้นะครับเราตรงๆไปนี่เลย ส่วนด้านแถบนี้นะครับจะตรงไปถึงอีกด้านหนึ่งของถนนนะนี่ครับ ครับพอเราถึงตรงนี้นะครับนะครับแล้วก็ส่วนด้านถนนนะครับจากตรงนี้นะครับเราวิ่งไปประมาณหนึ่งกิโลนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลขห้าศูนย์สองเจ็ดนะครับนี่นะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ แต่ทางนี้เราตรงไปประมาณสามกิโลนะครับเราจะไปถึงโครงการหมู่บ้านพฤกษาสามนะครับนี่เลยนะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับเราก็มีคลองนะครับอันนี้คือ คลองทวีวัฒนานะครับอันนี้คลองทวีวัฒนานะครับ เนี่ยเวลาเราจะปล่อยน้ำทิ้งน้ำนะครับเราสามารถที่จะปล่อยน้ำลงคลองได้เลยนะครับนี่เรามีท่อลอดใต้ถนนหมดแล้วนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่ สี่สิบแปดไร่สามงานเศษนะครับอยู่ที่ตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับก็นัดผมล่วงหน้านะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ